อีกสักครู่ผมจะเข้ากลุ่มแล้วก็ไปดูวันเกิด แบบงาน privacy แล้วพรุ่งนี้ไปที่อุดรก็อาจจะเดี๋ยวดูก่อนยังไม่ได้แจ้งรอบนี้คือไม่ได้แจ้งตารางเลยเพราะรอบนี้คือมันเป็นแบบว่ามันน้อยไงมันน้อยวันไง
เร็วๆนี้ก็จะเป็นสคริปต์ใหม่นะคะเราติดตามได้เลย้
โอ
แม่มันบอกไปแล้ว
ใช่
ก็ต้องมาเบื่อแล้วสคริปต์นี้
มี ตอนนี้เราจะเอาโชว์ฝรั่งมาโชว์แบบ อะไรสินะพี่น้อง
เบื่อสคริปต์นี้แล้วค่ะ
ฟ้าฝนตกแรงหนึ่ง ถ้าไม่ใส่ร่มก็คือแบบ
ทำใหม่ได้ไม่เป็นไร
ไป มาตีนอนเด้อใส่ใจนอน
นอนอยู่
การติดตามเจ้าเราของเนี่ยมันสิคนขนมาก
ก็เมนมาออกไปเที่ยวนะเที่ยวนี่เด้อ
บอมันติดตามเจ้า
ไม่เป็นไรมันบอสรอ วะ
กูไปใส่บักห้านี่มึง หาเรื่องกูอีกแล้ว ได้ว่าเดี๋ยวเขาคิดว่าเขาอีได้ไหม แม่เอามาต่ำๆหน่อยก็ได้เออ
ให้ฉันป่วยดิ
กับป่วยไปก่อน
เดียวเร็วเดียว
รถไม่3 คนอยู่นะ
ไม่แม่ก็ไปแล้ว หมดแล้ว
แม่เป็น80 บาท ห่วงส่งผมพี่น้อง เพราะว่ามันสิยุบ เพื่อสาใดรีดเป่า โอ้แต่บาระบือ
ไข่ด้วยปะนี่ มันอ่อนไหวอยู่
กสิกระบ้อมบางมันนั่นเนาะ
จากละ ผักผ่อนบนเพียงพอเหตุการณ์ง่าย
นอนบ้างเมื่อคืนนี้ก็ไม่นอน ขอสแตม เล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงสักรอบได้ไหมคะ ก็นี่ไง EP นี้ให้มันร้องไหมล่ะให้มันดีกีตาร์เลยไหมล่ะ
ไม่ เราดู EP สมุย
โอ้
สแตมนะ
ยูอาร์บ่ให้เบิ้งแต่บ่ให้เบิ้งเนาะ คิดออกจังคิดออกไปจัง ไม่ฉันก็คิดออกกันแต่ฉันรอพี่เดี๋ยวสวนขึ้นมาเฉยว่าจะคิดออกบองสินะ
ลองเบิ่งเตะลองมันลองพูดเตะ
ลองเบิ่งว่าสิมีกลืนบอ
ใช้ไอเดียบ้างมาดู
ใช้เดียบ้าง
อยู่นี้ต้องหัวไวนะ
ตอนนี้คืองาน ตอนนี้คือแบบไม่ได้ไปไหนไกลเลยอยู่ในโรงแรมเลยแล้วเราก็เล่นในโรงแรมเลย
ไม่เป็นอาณาจักรของเขาของเพิ่นบัง
อะไรนะอมร
อมรเทพ มี
ใช่ไหม
ใช่ใช่มีโรงแรมมีเป็นเดินอย่างของเพิ่นไหม
อยากฟังเพลง Take me to your heart Take me to your heart บอก Take me to your soul Take me to you
บอกก็จะร้องอยู่ นี่
I am on
นี่สู
Show me what the love is have the crew ฉันแค่ลองอยู่เหมือนที่ว่าห้อน รวมพ้นพลังไหมเมื่ออีอ่านหลอกฝรั่งไหม ได้ชอบปืนไหม
เด็กนอกดิ เด็กนอก
เออรอบนี้เราน่าจะร้องเพลงฝรั่งเนาะแบบมาจากฝรั่ง
เราต้องไป เดินเข้าหน้างานเลยเหรอ
ไม่
สปอนเซอร์เลย
เออนี่เราต้องฉีดน้ำหอมมาดามฟินเดอร์อัน นี้แบบใช้ตลอดกาลนาน
ถุงเท้ารองเท้าจ้า
เออ
เราต้องไปเข้าหน้านั่น
ด้านข้างนะแม่นั่งด้านหน้าไม่ได้นะ
ข้างหลังมันมีไหมมีทางไปไหม
ไม่หาการที่จอดแถวนี้ก่อนไหมหรือว่า
ไปแอบกับแม่ อุ้ยงานใหญ่มาก
ความตึมไหม
ไปนี่ถ้าไปบอกคือ
แม่โทรไหม
โทรค่ะ
ว่าโบส
ค่อยว่ามันน่าจะไม่ใช่ข้างหน้าอย่างนี้มั้งมัน น้ำมนต์ไปปะเนี่ยเบิ้งเอาเลยพี่น้องเบิ้งเอาเด้อ อุ้ยเขาละสวัสดีครับแล้ว
แล้ว
บอสไม่ค่อยใส่ทองเลยเดี๋ยวนี้สั่ง อยากใส่อยู่แต่ว่ามัน
เจเดียวโทษนะเจเดียว
ขายเมื่อคืนเดี๋ยวขายอะไรอยู่ ตอนนี้เล่นแล้ว ตอนนี้เล่นแล้วในกลุ่มแล้วพี่น้องฟังซื้อบัตรเร็วเล่นแล้วเล่นแล้วพี่น้องฟังซื้อบัตรเร็วบรรยากาศสุดพิเศษ เพิ่งเล่นแล้ว ว้ายเล่นแล้วด้วยพี่น้องได้ไม่ได้ไปเปิดวงแล้วนี่
ไปคุมไฟก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเพลงนี้ออกอยู่ดอก ขานคุมไฟ
ตามจริงบอกโบ๊ทไม่ได้นะเพราะโบ๊ทมันก็ไม่ทำอะไร ถุงเท้าเขาว่าอยู่นี่บอลหรือบอมีด
ถุงเท้าอยู่ น่าจะอยู่ข้างหลัง
โบทพี่โบทรับสายสิ
สรุปมันเอาชุดก้อนเครื่องมา
เออไอเอิญอายนะด้วยว่าฉันฝรั่งสัน
โฮมหน่อยมีบอก
นี่เนี่ย
ไม่มีใครรับสายเลย
หรือว่าแม่หรือว่าจะลงไปดูไหมว่ามันเขา
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาถุงเท้าให้ก่อน
เออ ตอนนี้เขาเล่นแล้วพี่น้องป๊าดตึมตำแล้วเขาคุมเด้อ ตึมตำแล้ว
มันมีทางเข้า มันมีทาง
นี่ใช่ไหม เสียงกรี๊ดดังมาก คนเป็นแสน
ไหนอ่ะ ออกขึ้นหรือเปล่าวะ
ไม่มีใช่ไหม
มีที่จอดหลังเวทีไหมคะ
อุ้ยเขาโชว์แล้วอ่ะ
ตามไปเหรอคะ ตามพี่เขาไป
มีหมอกจอดเราเวทีบอก
ตามพี่เขาไป
เขาโชว์แล้วอ่ะทุกคน
ตามไปไปเลยครับ ตรงไหนเอ่ย
ด้านหลังครับผม
น้องบิ๊กขอบคุณแฟนเพลงบ้างสิ อยากฟังมันดูน่าสงสารดี ไอ ผมจะร้องอยู่
ไปหลังเวทีได้ใช่ไหม
ปองนี่ติคือเป็นปองน้อย
แม่แซมหลมบอ ปาร์ตคือเป็นแบบว่า
ๆเป็นเดินอีกอะ
เป็นน้ำไปเลยอ่ะ
เป็นดินแก่น
บ้าน
คนเยอะมาก
เสี่ยวมอไซค์มากค่ะเมื่อกี้ โอเค
ปาร์ตต้องใส่เกลืออย่างโลกนี้จะยังจะบ่เปียก น้ำเครื่องเขาเลือดมันแห้งแล้วมองนี้
ตรงนี้เป็น
อยากฟังหอมหมกหวกเข้ามา สีเขียวมากหอมมากจ้านี่ไงใครใช้มาดามฟินอยู่บ้างขอ หัวใจรัว ผมเป็นพรีเซนเตอร์เอง เอาใส่เข้าไปใน ห้องพกตลอดดิ ใส่หลังห่มห้องแม่
จะลงไปเลยบอก
ห้องยูนิตค่ะบอส
มันมีห้องอยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวแม่ลง
ไม่รู้
แป๊บ
ใส่รองเท้าลงไปเลยไหมถ้างั้นอ่ะ
กลัวมัน
สิไปลืมบอ
ยานอยู่เอามาอยู่ใส่
สีขาวอยู่ตรงข้างๆมา ใส่สีเหลืองก่อนไหมล่ะเอ้า
เดี๋ยวเอามาก่อนยืมก็ได้เขาหลักเราทุนเท้าซื้อพนิแถมมาอยู่ห้องเขาใส่บริการมาดูอยู่ ขอโหลด
แต่ว่าชุดลำเพื่อนเนี่ยเขาใส่ชุดไหนข้างในวะ เสื้ออะไรข้างในอ่ะ
เซเว่นไหมล่ะ เซมี่ก็บรุส แป๊บนึง
จะเอาลงไปเลยสิ
แต่งหน้าทำผมออร่ามากวันนี้ เห็นบ่ล่ะ
หรือว่าชุดสีขาวแล้วขึ้นกับชุดสีขาวหรือเปล่า
เราเหมาะกับขาวแต่ว่าต้องเป็นขาวยังไงบ้างนะ
ขาวล้วน
มือกับงานเปิดคลินิกพี่น้อง มีแต่